สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มแชร์ของ TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้ยอดแชร์นะคะ ก็ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยคลิกลิงก์ด้านล่างกันแบบ
ในหน้าแพลตฟอร์มของ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ตัวนี้นะคะ ก็ มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็น ครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อย่าที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊กสองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองไปเลือก ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ
แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้ขอแนะนำเป็นรวดเร็วตรงนี้ละกัน ในบริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นแชร์นะคะ ในตัวแชร์ตรงนี้นะคะ ก็ขอเลือกเป็น สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ตรงนี้ละกันค่ะ หนึ่งพัน แชร์ในราคาแปดบาทเอง ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตรงนี้ค่ะ คัดลอกมาได้เลยเลือกวิดีโอที่การใช้บริการกันได้เลย ก็เลือกเป็นวิดีโอแรกนี้แล้วกันนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ ยอดเดิมอยู่ที่ศูนย์นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่สิบค่ะ ใส่กันไปสิบนะคะ ใส่กันไปหนึ่งร้อยเลยในราคาไม่ถึงหนึ่งบาท กดส่ง กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบนะคะ ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็รอย้อนขึ้นกันสักครู่หนึ่งตอนนี้นะคะ ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ได้เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วค่ะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นสถานะของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น นำเลขออเดอร์ตรงนี้ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย ในสถานะตอนนี้ค่ะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง หก ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่สองตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ นำสลิปมาวางตรง
นำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา Wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย TrueMoney Wallet ตัวนี้นะคะ สามารถโอนเงินผ่าน TrueMoney ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะยอดแชร์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น หนึ่งร้อยเก้า แชร์แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลย ไปเลือกดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ ลองไปใช้บริการกันดู